ครับพี่น้อง ตอนนี้น้องเศรษฐีก็มาถึงโดมเรียบร้อยแล้วนะครับผม
รถล็อก
ไม่ได้ล็อก
สำรวจทางในก่อนพี่น้อง
สวยไหม เอากลับบ้าน ไปให้พี่ชายนะครับ งามจะได้เนาะ
แอร์เย็นฉ่ำมาก
อืม ของของใหม่นะครับพี่น้อง
กินเก่ง ตีนออกเลย
ลีโวเลโวบ่ล่ะ บรรยากาศที่โดมครับ เอ้า คือบ่มีไผมาจั่งใดอะไรยังไง ฮะ คือบ่มา อั่น บ่มีไผมาอะไรยังไง
ตัวจีนเฮาเป็นไดตัวจีนเฮา
โอ้ เขามาตั้งแป๊บเดียว
อันนี้เวที
พอดีเนาะ บ่เละบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ ล้อแม็กพร้อมเด้อพี่น้อง เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายละเอียด ฟ้าวครับ
ตกมาปีนี้เราสองขั้นแล้วเด้นี่
สองเดือนกัน ติดหนี้
ห่างห่างกันสองเดือน
ติดหนี้ก็สู้ต่อไปล่ะพี่น้อง ยายหนุ่ยไปไสวะ
อยู่ในห้อง อันนี้เป็นอันนี้มันเป็นเป็นมาตั้งมาขึ้น
อันนี้เป็นตาไปยากมายากเนาะ
เนี่ยเนาะ
ยืนก็บ่ได้มันสิล้ม
มันเดียง
พยาบาล มาส่งให้แหน่ มาส่งให้แหน่
ไปมาใส่อีก
เอามาเมื่อกี้
เอามาใส่อีก
สิเอาเมือบ้าน
เมื่อมันอยู่ว่าเป็นปอบดิพ่อเจ้าอะ ป้าโถโอ้ย
สวยบ่
สวยแล้วเนาะป้าดเห็นไหม
ลอง ลองขึ้นไปนั่งดูไปเจิมให้
โอ้
น้องให้นุ่งแหน่เออ
สาธุสาธุเยี่ยมมันเยี่ยมมันทาง
เพิ่นเอามาอีกคันหนึ่ง
ตัวมันหมานทางมัน
เดี๋ยว รถตู้ก็จะมาจอดใส่สู้กัน
ผู้เดียวสามคันเลยดิ
เออ
ตายตายเจ้าผีปอบเลยเนาะ
ปังบ่
โอ้สุดยอดสาธุสาธุเป็นยังบุญเป็นยังบุญ
สตาร์ทเบิ่งดูเอา ระดับพระอาจารย์จะเจิมให้แหน่
โอ้โห เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
บีบแตรให้ดึง
เดี๋ยว
สตาร์ทก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ตำแหน่งจอดอยู่มั้ย
เออคุณน่ะโอ้ยจังเกียร์ออโต้อย่างดีไปเลย
โอ้สุดยอดเลย เอา
ไหนพอ
มาแต่หึง
ฮะ
ไปซื้อมาหรือไหน
เอามาแต่หึงอีก
ใส่
มาแต่หึงอีก
มาเมื่อกี้นี่
เนี่ย
เขาจะเอาเมื่อวานเมื่อแกปุ๋ยแกหยัง
อ้าวสาธุสาธุมันมันโชคมันโชคมันปลอดภัยปลอดภัย
อ้าว อาจารย์แล้วเจิมให้แล้วเอา
มามะมามาอีมามะมามาอีมามะมามาสาธุสาธุ
คุณน่ะ
แต่ตัว ตรงนี้การใช้ขึ้นมาขันเลย
โพดโพเนาะ โพดโพเนาะ
มันถือว่าเป็นปอบดีครับ
หาแต่นี่ให้เจ้าของ
มันถือว่าเป็นปอบดีครับ
ได้สิถือเลขอยู่
ตัวนี้งามเนี่ย
ออกรถมาอันเอาเลขซื้อได้นี่
งามไม่หนีนะตัวนี้
ไปใส่มา ใจหนีเขาบ่
แม่
สุดยอดบ่ออกรถ
โอ้ยยัน
ออกรถมาเอาเลขกับ
ยันเขาเป็นปอบ
แม่นอีหลีล่ะ
ออกรถมาเอาเลข
กินก่อนเลย
สุดยอดสุดยอด
ไปร้องกันเรียกเราไปยังการใช้เจ้า
พี่น้องซื้อเด้อพี่น้องนี่ซื้อเป็นก็ถือซื้อบ่เป็นก็บ่ถือเด้บ่แม่นว่าสิอัดเอาแต่สี่สามบ่แม่นเด้
สามตัวนี่มา
อ่าอ่าอ่า
มาเหมือนเลยนี่
ห้าสี่พุ่นล่ะ
เพราะว่าเพราะว่าหยังมาติผมคิดสูตรเล่นๆมันมันสามสี่ห้าหกไหม
บ่บ่มักหยังมักมันเกียร์ออโต้
โอเกียร์ออดิโอเลย
เออขับง่ายสเปิดส้มเลย
ทักขนาดว่าตัวสุดยอดว่าพยายามใช่
เอาตัวแก้ว
มาตรฐานบ่
ฮะ
เอาตัวห้อง
แต่ว่าเราจะเป็นปอบเนี่ยนี่
เฮ็ดไปเห็นอีกคันหนึ่งสิเอาอีกแล้ว ยี่ห้ออิหยังก็กระบะสี่เหลี่ยมน่ะแหม
อันมาไหมอันโตโยต้ามา
เออ
โอ้
ไหมแม่น
โตโยต้าแชมป์
โตโยต้ามาไหมนั่นแหละที่ว่าส่วนมากเขาเขามาเห็นรถบ้านแบบนั้นแหละ
เออแชมป์แชมป์แชมป์เออ
แต่ว่าตัวไม่ใช่
บอกสิเอา
ตายแบบนั้น
ครับ
สิเอาเข้าสวนอีกอันนั้น
สูงเทอเลอร์
แต่ว่าถ้าแชมป์ใส่ใส่ตู้บ้านอ่ะ
งาม
แม่น
เดี๋ยว
อย่าไปเอาเอาโตโยต้าแคมเด้ออย่าไปเอาร่องแคมมาเด้อเลย
เออ
เอาแชมป์แท้นะ
เออแคมได้รับป่วยพวกนี้งามนี่หรือว่า
ไงเนาะ
ของใหม่คือกันกับผู้สาวหั่นล่ะ
เล่นดีป่ะ
จวดจวดจวดเลย
ไม่
เมียให้หน่อยเมียเขา
เออมันต่างกันตัว
น้องยังก่อนดีน้องร่ำรวย
เศรษฐ
หาแล้ว
ี
การใช้ได้เด้องวดนี้ไหม
ฮะ
งวดนี้ไหม
เอาแม่นี่ เอามาให้เลยนะ
เป็นตะเขาครับ
เอาเลขฮะ
เลขตัวนี้ผมมองมา
จัดเถอะแม่
ผมมาเลขพี่น้องนี่เลขพี่น้องผมถือมากเลย
ห้าสี่สามสี่จังซี้
ที่หา
อืม
ที่สามนี่เลยเลขพี่น้อง
เอามาให้อ้ายอยู่บ้าน
เอาเราใกล้แล้วไปหน่อยมันคุยกันแล้ว
ใส่เบาะมื้อนี่
นะ
ใส่เบาะมื้อนี่ใส่เบาะแล้วก็แล้ว
เฮ็ดที่ใส่
กาฬสินธุ์สมเด็จ แล้วมื้ออื่นพู้นแหล้ว แล้วมื้อนี้ล่ะเบาะมามื้อนี้บ่ายๆเข้ามาแล้วก็สิไปเอารถตู้มาอีกเด้อบัดนี้
เขาต้องไปบอกทางเจ้าของโดมว่าต้องเก็บค่าจอดนี่ครับมันผู้เดียวสามคันนี่ครับ
บ่เขาสิมาเอาเมื่อแล้วนี่
เนี่ยผู้เดียวสามคันเนี่ยมันเตรียมพื้นที่นะครับ
บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นแหละเขาจะมาเอา
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้คนเดียวสาขาเป็นไปไม่ได้
ไปอุบล ไปเอาอีกคันหนึ่งอยู่นี่ ออกมานี่นี่เอาออก
ออกครับออกครับขนาด
อ่าห้าสี่สามนี่
มาแท้ๆนี่แต่ว่าโอ้ยผมมักตัวนี้เลขเลขตัวนี้ผมมักตัวนี้เลย
แม่นบ่งามเด้
นั่น
เอาหนึ่งสี่กระดัง โอ้โหเพลง <laughs> เกือบ
เอาเพลงมันติดเองวะ
ไปดับเครื่องให้แน่เอากุญแจออกมานำ
ลงมองเงินบ่คือดอกเขาน่ะข้างเขายาง
บ่ลงหมายมันลงบ่พอพอหมายมันต้องล่ำออกไปทีละ
อิหยัง อิหยังตัวจีนบ่
บ่แล้วก็ยายมันจะหุ่นเหรอ
ตัวจีนบ่
บอของ
บ่บ่อันเวทีเวทีอีกวงนึงอ่ะ
เวทีอะมาเอามาเฮ็ด
พวกไหนอีก
วงนึงน่ะเด้
ลงสาวหน่อย
ซุ่มรถไอดีนี่
ที่ตั้งอีกบ่นี่
บ่ตั้งบ่ตั้งครับหาหมองไว้นี่นี่เนี่ยนาจะพ่อนี่สั้นไว้นี่เลยสั้นเลี้ยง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 ไว้นี่เลยเขาสั่นก็นอนนอนไว้นี่ละ
บ่
เดี๋ยวมาลงสิไกล
ครับ
มาทานมาทาน
บ่เกดิขนาดวันนี้บ่เกดิมาเฮ็ดทำไม
จ้าได้เป็นอะไรกุญแจกันนะ เล่ทักมาอยู่
วางไหน
นอนอยู่ปั๊ม ไปส่งย่ายเมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวาน
สติมาจังน้อยติ จังน้อยยังสิมาติ
ผ่อนแบบสบายๆพะไยวัน สุดยอด
บ่มีทางที่บอกให้
เจ้ามันได้อยู่แล้ว
นี่ละเขา
เฮ้ยตัวจีนมาแล้วเว้ย ซื้อแม่เลข ฮะ โอ้ยเขา ซื้อรถมาเอาเลขที่ซื้ออืม ซื้อรถมาเอาเลขที่ซื้อ ฮะ สีดำโมมี่ รอนาน เรียกเอาสิน มาถึงโดมแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะไปอ่ะ ส่งที่อุบล อุบลคนโกโอ ผู้แดดนะ ตัวจีนที่มันจังมุงเนาะบัดนี้
จัก ตั้งสิบ่ตั้งข้างนอกพุ่นบ่
อันนี้ครับพารวย เอารถหกล้อคือจอดอยู่ทางฝุ่นหมด อ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับวันนี้มีกินเลี้ยงกันนะครับ ชิลๆสบายๆนะครับผม โอ้ยฉากไหม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ